สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายสเปกเอ็กแปดศูนย์แปดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องกันมาเล่นเกมอันแมวน้อยนะครับผมนะก็ทุนแปดพันเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทางงัดไปที่ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ อืมเกิดก่อนมันเป็นสูตร มาก็จัด spin ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ลุยครับผม เอาค่ายสเปกเอ็กแปดศูนย์แปดนะครับผมนะก็เป็นค่ายเปิดไม่อีกแล้วนะครับเนาะเอาก็เป็นยุดไหมนะครับผมนะช่วงนี้ฮิตยุดไม่เหลือเกินเปิดมาบักแรกว้ายพี่ดอกเอ้ยเออเขียนครับผมเอาเลยก็ใส่มาอีกครับผมบางนี่พี่ดอกเอ้ยสวยงามเอาแล้วไงมาอีกแล้วใบเออเขียนครับผม เอ้ยมาอีกสวยงามไหลเป็นน้ำไปเลย เอ้ยได้ครับผมเอาละนะครับผมนะ เปิดแรกแหกมันก็ big win ไปหนึ่งเทเนาะครับเนาะสวย เอาได้เลิกได้ย้ำลงคลิปแล้วนะครับผมนะ <laughs> มามือหนึ่งหายสามมือเนาะครับเนาะโอ้คักอีหลีนะครับมาอีกแล้วพี่น้องเออเขียนครับผมต่อบอ อืมถ้าเอช่องหนึ่งสวยงามเลยนะครับผมนะ แต่คูณเขาหน่อยนะครับผมคูณเขาน้อยนะครับผมนะ คูณยังบ่ไหลนะครับเอาได้อยู่ครับผมซอยแงกๆไปนะครับผม มาอีกซอยไปอีกครับผมนี่บอนี่ซอยแงกๆไปเรื่อยๆนะครับผม <coughs> โอ้ยขอไปทีนะครับช่วงนี้ก็ฝนตก ดุนะครับผมนะฝนตกบ่อยมากนะครับก็รักษาสุขภาพกันเนี่ยเด้อนะครับพี่น้องเด้อนะครับผมนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเขียนครับผมต่อบอเว้ยเรียบร้อยครับครับ เรียบร้อยสิครับจังสีนะครับกับไม่ก็ไปหนึ่งเทเนาะครับเนาะหวานเจี๊ยบเลยครับผม เอากำไรเข้ามาแล้วนะครับผมนะกำไรเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยนาะครับเนาะอ่ะโอเคครับผมก็จบไปที่แปดพันหกเน้นๆไปหนึ่งเทนะครับผมนะอ่ะถือว่าเปิดแรกก็แหกหมานอยู่นะครับผม เอาเบิ่งบังแรกยังบ่ปันใดนะครับต้องเบิ่งบังที่สองครับพี่น้องเอ้ยมางัดทางงัดทางงัดทางงัดไปรวดนะครับไม่ที่สองครับพี่น้อง เอาไม่แรกเขาได้กำไรนะครับผมเบิ่งไม่ที่สองนี่สิได้บ่น้อนะครับ โอเคคูณสี่รออยู่แล้วนะครับจะได้ใส่บ่น้อสิบสองสปินเนี่ย เอาคูณหกรอไปแล้วนะครับผมนะจะให้รอไปถึงเมื่อไหร่นะครับ ห่วย ห่วย <laughs> แววบดีแล้วเด้อครับพี่น้องยังสิ เอ้ยไปเอ้ยเขียนครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วก็เอ้ยเขียนครับผมนี่บ่มาอีกแล้วมาอีกเอ้ยเขียนครับผมสวย อ้าวได้อยู่ครับผมบางนี่นะครับเนาะ big win ไปหนึ่งเทนะครับผมนะสวย เอายังอีกหลาย spin ครับผมพี่น้องนะ ยังมีความหวังนะครับผมนะ ความหวังของหมู่บ้านยังมีเนาะครับเนาะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง <laughs> <laughs> เป็นจังสีนะครับแววเกียร์โอ้สวยเงี้ยไปนะครับผมนะ แววเกียร์ได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาคูณสิบหกรอไปนะครับผมนะที่ได้ใส่บ่เนาะเอาได้ใส่ครับสวยงามมีบ่ สปินสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเอ้ยจะได้ทุนคืนไหมบังใหญ่ๆว่ายังไงโอ้ยบังหน่อยเกิดปกติเออเขียนครับผม เฮ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเกียร์เน้นๆไปหนึ่งเทียนะครับผมนะขาดทุนคอรอนะครับผม จังสีเหมือนมันจะชอบความรุนแรงนะครับผมนะมาขอใส่ไปที่เบ็ดสี่ร้อยยำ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 มา แล้วก็หนึ่งพันรอบยาวๆไปครับผมมา ชอบความรุนแรงนะครับผมนะ สวยแงกๆไม่ชอบนะครับผมเอามีตัวครับผมสวย แต่เสียอย่างเดียวนะครับผมมันบ่มีคูณนะครับนี่เด็กคูณนี่เด็กคูณหกสวยขอโบต่อเนื่องไป โอ้ เออเอาเออเอาเออเอา <laughs> เรียบร้อยแววเกียร์นะครับผม เอาเอาเออมาอยู่ครับพี่ดอกเอ้ยเอาจังหวะนี้นะครับ เออเขียนกระเป๋ามีต่อปะ ต่อปะสวยไว้แตกพี่ดอกไว้แตกได้ไส้เออเขียนกระเป๋า ไว้แตกได้ไส้แมวแมวไว้ เออเขียนกระเป๋าแมวแมวโอ้ยแมวประมาณบางนี้ครับเออเขียนกระเป๋า โอ้ยได้อยู่ครับพี่ดอกเอ้ยบอกแล้วว่าชอบความรุนแรงนะครับกับสู้เมียกพี่หนึ่งเทียนะครับ <laughs> คนภาคกับภาคพิษภาคถีบแล้วโอ้ยพอพอพอสองเอาแถมอีกร้อยแปดสิบครับพี่น้องเลย สวย เอาโอเคครับผมก็บ่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมอันแมวน้อยเนาะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมนะอาทุนแปดพันเนาะครับเนาะก็แตกมาหมื่นแปดก็เอาละนะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะไปไปไปคามุย